พลอยขึ้นอ่ะ หน้าไปทางโน้นอ่ะ เอาเชือกคนละข้างสิลูกเอาเชือกมาฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้
ด้วย
โอเคอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะพี่พลอยก่อนเอาห้าแล้วหกอ่ะ เจ็ดอ่ะพี่เดี๋ยวเจ็ดละอ่ะแปดแล้วเก้า อ่ะเก้าแล้วอะไร โอ้โหสิบแล้วตบมือให้พี่ก่อนตบมือลงมา เอาหนึ่งอีกเออสองยังทำอีกแล้วเอาพี่ยังทำอยู่ อ่ะสาม สี่ อ่ะ ห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาแปดแล้วเหรอเอาเย่ เอา หนึ่งอ้าวลงแล้วต่อไปพี่เพชรมาพี่เพชรต่อเร็ว ให้พี่เพชรต่อเอ้ยน้องเพชรต่อโอ้ยชนกัน อ่ะเอาเชือกเอาเชือกให้น้องด้วยเอาเชือกให้น้องด้วย เอาเชือกให้น้องด้วยลูกเอาเชือกใส่ก่อน อ่ะเชือกให้น้องก่อนนะคะ
นี่ หนึ่ง
เอ๊ะนะ
สอง
สอง จะไปคิดเก่ง
เก้า สิบ
เอ๊ สิบเอ็ด
เก่งมากเลยค่ะ
สอง
สิบแล้วค่ะ
สาม สี่ ห้าโอ้โห ตบมือค่ะ น้องเพชรขึ้นไปทำเครื่องนี้หน่อย เครื่องนี้ค่ะเครื่องนี้ทำยังไงเอ่ย เนี่ยเครื่องนี้ทำยังไงทำให้ยายดูซิ อ๋ออย่างนี้เหรอ <laughs> ทำยังไง ทำให้ยายดูหน่อยสิ อ๋อไม่ใช่ ผิดทางแล้วนี่ อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนู นี่นี่จับ แบบนี้ หนึ่ง สองต้องยืดนะ ยืดกับ เอ๊ะ เพชรเราทำให้ดูหน่อยน้องเพชรยายทำไม่เป็นเพชรจ๋า เพชรจ๋ามาทำให้หน่อย โอ้ย หุ่นดีแท้ข่อยมา ทำให้ยายดูหน่อยลูกขา คุณลูกขา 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 เหม็น เหม็นมือ อุ้ยใครตด ใครตด มันโอ้ โอ้ย โอ้ย เหม็นนะ เหม็นมาก พี่พลอยเหรอคะ พี่พลอยตดเหรอคะพี่พลอยตดหอมเหมือนเดิม